ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร ติดตามสถานการณ์พื้นที่แนวชายแดน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก วันนี้พลตรีณรงค์ฤทธิ์ ปานิกบุตร ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร พร้อมด้วยฝ่ายอำนวยการ ลงพื้นที่แนวชายแดน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจราชมนู โดยรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่แนวชายแดน จากพันเอกณัฐกร เรือนติ๊บ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนู จากนั้นลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ ณ จุดผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทย เมียนมา แห่งที่ 1 และจุดผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทย เมียนมา แห่งที่ 2 เพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจราชมนู ที่สนับสนุนหน่วยงานต่างๆ ในการสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายในทุกรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปัจจุบันมีผลผลิตทางด้านการเกษตรจำนวนมาก หากมีการนำเข้าไม่ถูกต้อง ก็จะกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ และราคาสินค้าทางการเกษตรภายในประเทศ ทั้งนี้ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร ยังคงเน้นย้ำให้กำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดน ปฏิบัติงานตามหน้าที่ และรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของชาติอย่างเต็มความสามารถ